คุณผู้ชมคะตอนนี้ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เข้าศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การเมืองเข้มข้นทั้งในมุมของรัฐบาลแล้วก็มุมของฝ่ายค้าน แต่มีคนนึงเขาออกมาประกาศล่าสุดบอกว่าต้องขอพักงานก่อน
ครับ
มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ใครจะคิดว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรคุณผู้ชมคะ สสของก้าวไกลนะคะ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวมีการโพสต์ภาพตัวเอง แล้วก็ระบุข้อความว่าขออนุญาตพักรักษาตัวสักระยะนะครับ เนื่องจากผมป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงมาเป็นระยะเวลานาน และก็มีอาการปวดหลังเรื้อรังมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว ประกอบกับการทำงานที่ผ่านมาตั้งแต่งานในสภาชุดที่แล้วการเลือกตั้งผู้ว่ากทม การดีเบต รวมถึงการลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้ง การลุยกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ภารกิจในสภาผู้แทนราษฎร ผมต้องทำงานภายใต้ทรัพยากรที่มีจำกัดอย่างมาก ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันต่างๆมากมาย แรกๆผมก็ไม่รู้ตัวเองหรอกครับ เครียดก็เก็บ เจ็บก็ทน แต่ความเครียดมันก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็คือ รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว แล้วก็รู้สึกหมดแรง ท้อแท้ เหนื่อยอย่างบอกไม่ถูก ทำให้อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ ลุกลาม รุมเร้าไปหมด ทั้งแน่นหน้าอก ปวดหลังเรื้อรังนอนไม่หลับ จนกลายเป็นภาระของคนรอบข้างไปหมดคุณวิโรจน์บอกอีกว่า ผมจึงคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่จำเป็นต้องลดงานที่ทำอยู่ พยายามลดการรับรู้เรื่องที่ไม่สบายใจน้อยลง เอาเวลาไปพักรักษาตัวเอง แม้ว่าปริมาณงานอาจจะลดลงบ้าง แต่ขอให้สบายใจนะครับ ผมจะพยายามชดเชยด้วยคุณภาพของงานที่ดีขึ้น ขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยที่มีให้กับผมนะครับ ผมเองก็ไม่อยากไม่สบาย ไม่รู้ว่าไม่สบายได้ยังไง อยากจะหายจากอาการเหล่านี้วันนี้พรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำไปช่วงท้ายบอกว่าที่สำคัญคือ ไม่อยากทำให้ใครต้องรู้สึกไม่สบายใจ และก็ไม่อยากเป็นภาระของใครจริงๆนะครับ หลายคนที่เข้ามาพูดคุยให้คำแนะนำผม อาจสงสัยว่าหลังจากคุยกันแล้วผมก็ดีขึ้นแล้วนี่นาทำไมอยู่ๆก็เป็นอะไรขึ้นมาอีก ก็คือตอนที่คุยผมก็ดีขึ้นจริงๆครับ แต่หลังจากนั้นสักพักผมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมเองก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เหมือนกัน ผมไม่ได้แกล้ง หรือว่าเสแสร้งอะไรจริงๆนะครับ หากที่ผ่านมาผมทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจ ต้องขออภัยจริงๆผมเองก็รู้สึกเสียใจที่ต้องมาเป็นภาระของใครเหมือนกัน ผมจะพยายามรักษาตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับ และจะกลับมาทำงานเต็มที่ได้เหมือนเดิมครับ
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะ
ค่ะ
ร่างกายสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าดูภายใต้ความรับผิดชอบคุณวิโรจน์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นประธานกรรมาธิการการทหาร
ค่ะ
ตอนนี้มีดาวรุ่งพุ่งแรงของพรรคก้าวไกลหลายคนเลยที่ออกมาดูเรื่องด้านทหารแล้วก็งบประมาณกองทัพ
อืม
ก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณวิโรจน์ได้เยอะเลยทีเดียว